สวัสดีครับ วันนี้มากินไก่ย่างเขาสวนกวางครับทุกคนกินกับแม่ครับ <laughs> เห็นไก่เต็มที่เลย ขับรถมาไก่คักคักขับรถมาแต่อุดรพุ่นนะ มาย้อนว่าอยากกิน <laughs> อันนี้จะมีต้มแซ่บกระดูกอ่อน อร่อย แล้วก็จะมีส้มตำนะครับ แล้วก็จะมีไก่ย่างเขาสวนกวางซึ่งเป็น signature ของที่นี่นะฮะเขาสวนกวางขอนแก่นนะครับ
แหนไก่เลย
เออแซ่บบ่แม่
แซ่บ
อืม ลองดู
อร่อยมาก
อืม ตำบักหุ่งเผ็ดแล้วน้ำมูกน้ำลายไหล
นะ
ตำบักหุ่งเผ็ดแล้วน้ำหูน้ำลายไหลน้ำตาไหลขี้มูกไหล
อืม
มักไก่มากกว่าตอนนี้
มากกว่าที่รถ ที่เรียนมาสร้างอีก
ยิ้มเป็นไงสิบ่ยิ้ม บ่ยิ้มยังเกินไปเหรอแม่
ปวดไปตัวเตี้ย
เอาบ่ยิ้มกับโพดไปเติบอยู่เลย กินสองคนไก่คนละโต
เกินไป
สองคนไก่คนละโตอะ หนังมันแสบ
กูยืนกุ้มปิ่งอยู่เนาะ
มันแสบย้อนหนัง หมายถึงอยู่ข้างหลังบ่
อืมยืนกุ้มปิ่ง พนักงานกุ้มปิ่งอยู่
อืม
แกยางไปเรื่อยๆ ที่นี่แค่อุ่น
อืม แม่เขาย่างดีเติบเลย หนังกรอบ วันนี้วันเสาร์มันไม่ใช่เทศกาลคนจะไม่ไม่รู้คนเยอะไม่เยอะปกติ แต่ว่าถ้าปกติอ่ะ มันก็เยอะทุกวัน
มันทำคือมั้ง
อื คน ไม่เหลือ ไม่เหลืออย่างเลย <laughs> ไม่เหลืออย่างเลย กินเก่งเติบอยู่เด้ <coughs>
เสียดาย
ไก่ตัวใหญ่หนึ่ง
กินสองคนเบิดเลย
แมน และที่สำคัญมันมีหม่องจอดรถพร้อมทำเขามาเขามีหม่องจอดรถข้างๆร้านพร้อมพอจอดรถแล้วเราก็ เขาไม่ได้เลยก็คือแบบแบบบ่ต้องหาหม่องจอดรถยากแต่ว่าเราก็เลือกจอดข้างๆทางมันจะออกง่ายไหมเขาได้จอดตรงนั้นแล้วเขาได้เลยไปเขาก็เลยเลยเลยบ่เป็นหยัง และนี่คือสภาพที่เรากินเหลือแต่กระดูก เออหมดแล้ว แม่เสียดายแม่แม่เสียดายแม่ก็เลยเอาให้เบิด <laughs> เสียดายก็เลยเอาให้เบิด อิ่มแล้วทุกคน ไปต่อกันครับอันนี้ร้านอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ เรากำลังจะไปต่อกัน ชึบ โอเค ป้าดฮ้อนเด้อแม่
แล้วกูบอกเขาไปจอดในผมมันเขาบ่ไปไร
ป้า ด
เปิดแอร์เลยเร็วๆนั่งให้มีห่มเนาะ
ข้างในเป็นโฮมบ่ เออ
เปิดกระจกลงก่อนละ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่งมันฮ้อนอยู่เบาะเบาะมันฮ้อนนะ
โอ้
โอ้
ของเขามีห่มจอดอย่างดีแบบ
เผ็ดขี้มูกไหลแซ่บบ่
แซ่บ อร่อย
ร้านมันอยู่ถัดมาจากตรงเอ่อ ประตู
ชื่อร้านอะไรล่ะ
บ่ได้อ่านเลยประประประตูทางเข้าเอ่อสวนสัตว์เขาสวนกวางที่มันจะผ่านมายังยังไม่
นี่เดนี่เดบริษัทยังนี่บัวหลวงนี่
ยัง บ่แม่นคนละอัน
ไม่อยู่ติดกันนะ ป้ายขอนแก่น
อยู่ติดติดธนาคารกรุงธนาคารกรุงเทพอ่า
เออติดธนาคารกรุงเทพ
เลยเลยประตู
เหนือธนาคารกรุงเทพ
เลยประตูเลี้ยวเข้าสวนสัตว์มานิดเดียวให้ชิดเลนซ้ายไว้ซ้ายเลนซ้ายที่เป็นเลนแยกนะครับมันจะเป็นเลนแยกกับเลนใหญ่นะแล้วก็อ่าเลยมานิดเดียวจะเจอร้านเลยมันจะเป็นร้านสุดท้ายติดธนาคารกรุงเทพพอดีทุกคนอร่อยมาก
มีลานจอดรถเป็นมีโฮมพร้อม
นะฮะ ใช่แต่เราดื้อเราเรามาจอดข้างนอกที่มันไม่มีร่มมันก็เลยร้อนนะครับทุกคนวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบอกบอกนะเอาเอาแบบฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ
<laughs> วิธียูทูบเบอร์มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ